สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมก็เป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2565 นะครับผมก็อีก 10 วันนะครับผมอีก 11 วันสิจะ ปิดปีใหม่กันแล้วนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเป็นสมาชิกกับเราได้นะครับผมกาวคริปโต /join ตรงนี้นะครับผมนะแกก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็เป็นการแค่ว่าร่วงลงมาตามเขาเรียกว่าตามเทคนิคของมันนะครับผมนะโอเคก็ดูกันเลยดีกว่าละกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโอเคสิ่งที่ผมคาดคะเนไว้เนี่ยก็คือว่าเป็นการหลุดมาจากrising wedge ใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็จะมีกรอบแคบๆอยู่ที่ 1623 นะครับผมก็ 16 เนี่ยประมาณตรงนี้นะผมก็ สันนิษฐานไว้นะผมว่าเพราะว่าเส้นตรงนี้มันประมาณตรงนี้ใช่ป่ะพอหลุดมามันก็ประมาณตรงนี้อ่ะแต่ว่าทีเนี้ยเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเด้งกลับไปถึงแค่ไหนใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีที่ให้ขึ้นอยู่นะ ก็ดูสถานการณ์กันต่อไปแล้วกันนะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันจะลงมากกว่านี้ใช่ไหมถ้าลงมากกว่านี้เราเอา reverse ออกดีกว่านะครับผมเราก็จะเห็นนะครับผมว่าอ่ะลงมาเต็มที่เนี่ยถ้าเป็นขาลงอย่างเดียวเลยนะครับผมตอนนี้มันก็อยู่ที่ 15,000 เนาะ ก็เป็นฟิโบนัชชีธรรมดานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเช็คดูวันนี้เราก็ สาย short หรือสาย long ได้เปรียบกว่ากันนะครับผมวันนี้น่าจะเป็น short ก่อนนะครับผมก็คือเดี๋ยวมันก็จะมีเด้งแล้วก็ลงต่อนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ลงมาล่างสุดแล้วอ่ะ แต่ว่ามันก็น่าจะฟื้นตัวอีกหน่อยนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมันฟื้นRSI มันฟื้นก่อนนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าชนเส้นแล้วลงต่อเนี่ยไอ้นี่ก็ลงตามเหมือนกันนะผมก็อาจจะเป็นเส้นนี้เหมือนกันแต่ว่า ผมมองว่านะถ้า DXY เนี่ยผมยังขึ้นอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือมันมีการชะลอการขาลงใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันชะลออยู่อย่างนี้นะผมไอ้เจ้าตัวของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันก็จะเรื่อง ราคาก็จะลงมาเทสักเล็กน้อยนะครับผมก็ตามนี้นะผมสำหรับสถานการณ์ Bitcoin เนาะ อาจจะมีการลงอีกนะครับผมลงอีกหน่อยนึงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ดูทรงๆแล้วเนี่ยถ้า Bitcoin เนี่ย ไม่ฟื้นนะครับผมไม่ฟื้นจากตรงนี้ใช่ไหมขึ้นมาชนตรงเนี้ย คุยกันยากเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็ มันก็มาแหลบหัวกันตรงเนี้ยเต็มที่เลยเนี่ย 14,000นะครับผม 14,000มีให้เห็นเหมือนกันเนาะ เต็มที่ 10,000เลยก็นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี demand zone อยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับผมเนี่ยก็แหลบหัวเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นการแหลบหัวของ wave 4ใช่ไหมขึ้นมา5อันนี้อาจจะเป็น5กันแล้วก็ได้เนาะ รอดูกันต่อไปนะผมว่ามันจะเอายังไงนะแต่ไอ้ falling wedge ตรงเนี้ยมันก็ ยาวหน่อยนิดนึงนะฮะโอเคก็วันนี้สรุปสั้นๆดีกว่านะครับผมเพราะว่าทุกตัวตอนนี้วันนี้เราอาจจะแบบรอดูของถูกกันก่อนนะครับผมคือ วันนี้เราอัปเดตสั้นๆไม่รู้จะพูดอะไรนะผมเพราะว่าสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ หนักๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอดูสัปดาห์นี้นะผมว่าคนเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยมาลงทุนหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าช่วงปลายปีช่วงเนี้ยทีไรเนี่ยมันก็จะแบบ หยุดกันนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เงินมากกว่านะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็ขอให้ มีกำไรกันทุกคนนะครับผมเก็บของในช่วงนี้แล้วก็ไปขายในช่วงหน้าได้นะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับผม